หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับลาลาลา
สวัสดีค่ะร้านวันนี้ตากับยายจะมารีวิวอาหาร
นี่แม่เสริมทำเองเหรอวันนี้นี่
ทำเอง
แกงจัง
<laughs> วันนี้เมนูอาหารมีอะไรบ้างครับคุณยายเสริม
วันนี้มีดูอาหารมีหนึ่ง ผัดสะตอ
ในภาษาต่อ
ไหนผัดสะตอ นี่หนึ่งผัดสะตอกับหมู
อ่า
สอง ทอดปลา ขี้มิ้น
ครับ
ปลาทอดขี้มิ้นนี่เสร็จแล้วเครื่องเหลือก็ เอาข้าวไปผัด
อ๋อ
มีบูดูด้วยดิ
นี่น้ำพริก
เนี่ย น้ำพริก มีผัก
นี่ผักจิ้ม
อ่าอุ้ย
ผักกิม
เก็บข้างบ้าน
สตอเม็ดใหญ่มาก
มีสะตอมีหยด ยารวง
อ่ายอดหญ้าร่วงคืออะไรครับ
ยอดยารวงคือหยดไอ้นั่น
หิมพานต์เลยที่เขาเรียกกันไง
จิ้มมาป้าน
อ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วกินได้เลยครับ เย่
เย่
เฮ้
<laughs> กินเลยกินเลย
มา
ร้านมากินข้าวกันจ้า
ร้านมากินข้าวกันมา
เออ
พอมา
ไปไหนไปไหน
บ๊ายบาย
เย่